ห่วงนะครับ ลูกโทรไปบอกว่าลูกไปผ่าแข้วคุดมา ผ่าฟันคุดมา ด้วยความเป็นห่วงจากพ่อจากแม่ ย้านลูกบ่มีแนวกิน ย้านลูกกินบ่ได้ นอนบ่หลับ ส่งหนังแห้งมาครับ ส่งหนังแห้งกับไอ้หนังงัวทอด หนังแก้วหนังงัวนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับ ของฝากมาถึงแล้วนะครับ ฝากมาจาก ส่งตรงมาจากศรีสะเกษเลยนะครับผม จากพ่อกับแม่ส่งมาให้นะครับ เห็นว่าลูกชายอยากกินนะครับ เพิ่นก็เลยส่งของฝากมาให้ ย้านลูกย้านเต้าบ่ได้กินนะครับผม มาเฮ็ดงานอยู่ไกลนะครับ ก็หลังจากที่ไปผ่าฟันคุดมานะครับ ไปถอนแข้วมาก็พ่อแม่เป็นห่วง ก็เลยส่งของมาให้ลูกให้เต้ากินนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าเพิ่นส่งอิหยังมาให้แหน่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ของมาฮอดแล้ว นี่ เดี๋ยวเปิดเบิ่งนำกันเลยนะครับ ว่าพ่อกับแม่ส่งหยังมาเนี่ย ส่งตรงมาจากศรีสะเกษเลยนะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ พ่อแม่เป็นห่วง ย้านลูกบ่มีแนวกินนะครับ เห็นลูกปวดแข้วว่าซั่น เลยเป็นห่วง ส่งแนวมาให้ลูกกิน เบิ่งมีหยังแหน่เนาะ เนี่ย บักหุ่ง บักหุ่งมาแล้วหน่วยหนึ่ง อันนี้มีบักหุ่งอีกนะ บักหุ่งสองหน่วยนะครับ บักหุ่งกับบักนาว นี่บักนาวราคาแพงแฮงนะครับ อยู่ชลบุรีเฮา บักนาวหน่วยละ 5 บาทเลยนะครับ บางฤดูก็ถูกตกลงไปหน่วยละ 7 บาทเลยนะครับ อันนี้พ่อกับแม่ส่งมาจากบ้าน นี่ก็ถือว่าหลายหน่วยอยู่เด้ มีหยังอีก ไอ้พริกแห้ง พริกแห้งนี่ก็กินได้นะครับ เอาไว้ตำใส่กับไอ้บักหุ่ง เฮ็ดประกอบอาหารหลายๆ อย่างนะครับ พ่อแม่เห็นว่าบ่สบาย ก็เลยส่งแนวมาให้ลูกกิน เหลือสองอย่างมีหยังแหน่ เปิดเบิ่งนะครับ ว่ามันคืออิหยัง เดี๋ยวเปิดเบิ่งเลยนะครับ มันคือหยังเนาะ ปวดแขน อิหยังเลยนี่ หนังควายครับพี่น้อง หนังควาย หนังแห้ง หนังกรอบ เอามาทอดกินครับ หนังงัว หนังงัวแห้ง หนังกรอบ หนังงัวหรือหนังควายบุนี่ นี่ เอามาทอด คือสิกินได้เนาะบาดนี้เนาะ เจ็บแข้วก็เจ็บ อิหยังอีกบาดนี้ ในถุงยังมีอีก เอาเปิดเบิ่งว่ามันคืออิหยัง สิ่งสุดท้ายของเรา มันคืออะไร เนื้อแห้งครับพี่น้อง เนื้อแห้ง เนื้อแดดเดียว เนื้อแห้งนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ลูกโทรไปบอกว่าลูกไปผ่าแข้วคุดมา ผ่าฟันคุดมา ด้วยความเป็นห่วงจากพ่อจากแม่ ย้านลูกบ่มีแนวกิน ย้านลูกกินบ่ได้ นอนบ่หลับ ส่งหนังแห้งมาครับ ส่งหนังแห้งกับไอ้หนังงัวทอด หนังแก้วหนังงัวนะครับ แล้วก็บักนาว แล้วก็บักหุ่งสองหน่วย แล้วก็พริกแห้งนะครับ ส่งตรงมาจากศรีสะเกษนะครับผม ก็นี่นะครับ ของของเฮาที่พ่อแม่ส่งมา ด้วยความเป็นห่วงจากพ่อจากแม่ ส่งตรงมาจากศรีสะเกษนะครับ มาถึงชลบุรีเรียบร้อยแล้ว ครับผม พ่อแม่ส่งของมาให้กิน ด้วยความเป็นห่วง เห็นลูกบ่สบาย ส่งเนื้อแดดเดียวมาครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ของมาถึงแล้ว อัดคลิปส่งไปให้เบิ่งหน่อยเด้อครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ